ทักทายกันวันพุธเด้อจ้า มื้อนี้ฝนกะตกเด้อจ้า ตอนนี้บ้านสวนยังบ่ทันได้ลงสวน แล้วก็มื้อนี้คิดว่าสิบ่ได้ไปถ่ายคลิปไส เพราะว่าฝนตก เดี๋ยวโทรศัพท์เฮาสิเปียกนำเด้อจ้า แล้วก็สิเป็นอิหยังที่น่าสิบ่สะดวกเด้อจ้า บ้านสวนฟินก็เลยเอามาคุยกันวันฝนตกดีกว่า อย่างเมื่อวานนี้เด้อจ้า ที่เว้าให้ฟัง ก่อนที่เฮาสิกลับบ้านก็จะมีฝนตกเด้อจ้า ฝนตกช่วงค่ำแล้วแหละ แต่ว่าก็ยังดีตกตอนค่ำ ลูกค้าก็กลับเบิดแล้ว แม่ค้าก็ทยอยกลับกันหลายๆ คน แต่ว่าบ้านสวนฟินเองกลับบ่ทันเด้อจ้า เก็บของบ่ทันก็จะเปียกหมดแหละจ้า เปียกหมด แล้วก็ฟ้าวกลับมาอาบน้ำ แล้วก็สระผม เพราะว่าถ้าโดนฝนเนี่ย เราต้องสระผม เดี๋ยวจะบ่สบายเด้อจ้า หลังจากนั้นเราก็กินข้าว แล้วก็ตอบคอมเมนต์หมู่ แล้วก็นอนพักผ่อนจ้ะ แล้วมื้อนี้ก็อากาศดีขนาด ตอนนี้ฝนก็ตกปรอยๆ เด้อจ้ะ ก็ยังบ่ทันได้ลงสวนไปเก็บผักเด้อจ้ะ แต่ว่ามื้อเช้านี้ก็ลองเดินลงไปแล้วเด้อจ้ะ เดินลงไปแล้วก็ไปเบิ่งผักก่อนว่าน่าสิได้ผักประมาณใดเด้อจ้ะ ตอนนี้ก็ยังบ่มีออเดอร์ที่ว่าสั่งผักมา ก็ดีคือกัน เพราะว่าถ้าอากาศแบบนี้ เฮาบ่ต้องเก็บผักเด้อจ้ะ ก็เก็บแต่แค่ของเฮาเองไปขายอยู่ตลาดเด้อจ้ะ แล้วมื้อนี้ก็บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใด แต่เบิ่งพยากรณ์ในเครื่องโทรศัพท์เด้อจ้ะ ก็รู้สึกว่าจะตกยันโน่นน่ะ ยันทุ่มหนึ่งอะจ้ะ ตั้งแต่เช้าถึงทุ่มหนึ่ง แต่ถ้าเขาตกประมาณนี้แล้วอากาศจั่งซี้ ลูกค้าก็สิบ่หลายดอกจ้ะ บ้านสวนก็เลยคิดว่ามื้อนี้สิบ่สั่งผักหลาย ถ้าบ่สั่งผักหลายก็คือเฮารับพริกไว้เด้อจ้ะ จั่งใดเฮาก็ต้องไปแล้ว พริกช่วงนี้ก็จะเป็นอีหยังที่อันตรายเสี่ยงขาดทุนขนาด บ่แม่นว่าเสี่ยงขาดทุนนะจ้ะ ขาดทุนแล้วล่ะ ก็คือมื้อนี้ก็มีคนโทรมา ก็คือเจ้าประจำ เจ้าที่ว่าเน่าๆ นั่นแหละ เจ้าที่เคยเว้าให้ฟังว่า 10 กิโล เลือกออกได้แค่ 6 กิโลครึ่งเด้อจ้ะ ก็อีก 3 กิโลครึ่งก็คือเสียหายเด้อจ้ะ แล้วก็เป็นทั้งหมดจะมีอยู่ 20 กิโลเด้อจ้ะ ก็เท่ากับว่าเฮาได้พริกแค่ 13 กิโลจาก 20 กิโล แล้วก็เลือกเรื่อยๆ เลือกเรื่อยๆ ก็เลยตอนนี้ก็เลยบ่รับ มื้อนี้ก็เลยบ่รับเลยจ้ะ เพราะว่าเฮาขาดทุนมาหลายแล้ว ถึงเฮาสิขอลงราคา แต่ว่าจั่งมื้อวานนี้เฮาก็ยังรับมา 14 โลแม่นบ่จ้ะ แต่ว่าอีก 10 กิโลอะ ยังบ่ทันได้เลือกเลยจ้ะ แต่ 4 กิโลที่เฮาเลือกออกนั่นก็คือขาดไป 1 กิโลแล้ว ก็ได้แค่ 3 กิโลเด้อจ้ะ แล้วก็ ต้องเลือกทุกมื้อเด้อจ้ะ ตอนนี้เราก็เลยงดรับไปก่อน เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าหน้าฝน ฝนตกจั่งซี้ มันก็เฮ็ดให้ของขายค่อนข้างจะฝืดเคือง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระงับไว้ก่อน เพราะว่าที่เรามีอยู่ ณ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าหลายคือกันเด้อจ้ะ สำหรับพริกส่วนหลายก็จะส่งให้แม่ค้านำกัน ก็ได้แค่กิโลละ 5 บาท สำหรับกิโลละ 5 บาทของเรานี่ก็คือส่วนที่เสียไปอะ ส่วนที่เราเลือกแล้วเสียไปก็คือขาดทุนแล้วเลยจ้ะ ตอนนี้ก็ขาดทุนหลายอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ก็ฝนตกเนี่ย ตอนนี้ฝนกำลังตกโปรยปราย มื้อนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศข้างบ้านเด้อจ้ะเนี่ย มองไปจะเห็นภูเขาบางๆ อยู่เด้อจ้ะเนี่ย จะเห็นภูเขาอยู่ แต่ว่าก็บ่เห็นชัด เพราะว่าฝนตกก็สิคลุมเครือแน่ แต่ฝั่งทางนี้เด้อจ้ะ ฝั่งทางนี้จะบ่เห็นภูเขาเลย เพราะว่าตกแฮงจ้ะ ระหว่างภูอ้มกับภูคีเด้อจ้ะ ฝนตกนี่บางทีฝั่งหนึ่งตก ฝั่งหนึ่งบ่ตกก็มี จั่งเมื่อคืนนี้ บ้านสวนฟินก็โทรไปหาตาเด้อจ้ะ แล้วก็ตาบอกว่าฝนบ่ตก แต่ว่าอยู่ตลาดนี่ตกอย่างแรงเลยจ้ะ แล้วตอนนี้ก็คือน่าสิตกไปฮอดภูเขา สวนตาก็น่าสิตก อยู่บ้านก็น่าสิตก แต่ตอนนี้อยู่บ้านก็สิตกปรอยๆ จั่งซี้ล่ะจ้ะ ก็พอเฮ็ดให้เราไปทำงานกลางแจ้งยากๆ แหน่ เพราะว่าถ้าจะลงไปตัดผัก เราก็ต้องใส่ชุดกันฝนลงไปเด้อจ้ะ แต่ว่าผักของเราก็สิบ่ได้ตัดหลาย เพราะว่าเราจะตัดไปเฉพาะที่เราขายมื้อนี้เด้อจ้ะ เราก็จะบ่มีคนสั่งผัก เพราะว่าขาประจำของเราเพิ่นก็บ่ได้สั่ง เพราะว่าเพิ่นหยุดเด้อจ้ะ เราก็ถือว่าพักผ่อนไปในตัวจ้ะ แต่ว่าถ้าตกจั่งซี้ทุกมื้อก็สิลำบาก ลำบากแหน่เด้อจ้ะ ลำบากถึงคนเฮ็ดงานกลางแจ้ง คนไปเฮ็ดงาน แล้วก็แทบทุกอาชีพแล้วจ้ะ เพราะว่าการที่ว่าเดินทางไปเฮ็ดงานก็ต้องตากฝนไปคือเก่าเด้อจ้ะ แล้วก็มื้อวานนี้พากันไปหลบฮ่มของร้านข้างๆ เพิ่นขายเห็ดแม่นบ่จ้ะ แล้วก็จะคุยกันสัพเพเหระ ก็บ่ได้รู้จักกัน แต่ก็ถามข่าวกันธรรมดาเด้อจ้ะ เพิ่นก็เว้าให้ฟังว่า เพิ่นเพิ่งจะหว่านข้าวไป หว่านกล้าไปเมื่อวาน เมื่อวานที่เราคุยกันก็คือเป็นมื้อก่อนของเพิ่นเลยจ้ะ เพราะว่าหว่านเสร็จแล้วก็ฝนตกมาหนัก แล้วก็แล้งจั่งซี้ เพิ่นบอกว่าจั่งใดก็ต้องได้หว่านใหม่เด้อจ้ะ หลายๆ คนเพิ่นก็บอกว่าเสียข้าวปลูกไปหลาย เพราะว่าเพิ่นต้องหว่านข้าวใหม่ตลอดเลย เพราะว่าถ้าอากาศฝนมาจั่งซี้ น้ำก็สิไหลพัดพาเม็ดข้าวของเพิ่นหนีไป ไหนจะนกกินแม่นบ่จ้ะ ไหนจะนกกิน ไหนจะฝนตก แล้วก็พัดข้าว แล้วหรือว่าถ้าถึงน้ำบ่พัดข้าว แต่ว่าข้าวเขาก็สามารถเน่าได้เด้อจ้ะ อันนี้ก็เป็นผลเสียหายจากฝนนะจ๊ะ ฝนที่มาหลาย แล้วก็เห็นบอกว่าฝนปีนี้บ่ทิ้งช่วงเด้อจ้ะ บ่ทิ้งช่วงก็คือทุกปีก็จะมีช่วงที่เขาทิ้งช่วงฝนไว้ ก็คือประมาณจัก 10 หรือ 15 มื้อ หรือว่าเดือนหนึ่ง ก็แล้วแต่ปีนั้นๆ เด้อจ้ะ แต่ว่าปีนี้ที่เพิ่นทำนายพยากรณ์มา เพิ่นบอกว่าปีนี้สิบ่มีการทิ้งช่วง ฝนบ่มีการทิ้งช่วง เพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนให้ดี แล้วก็ต้องระมัดระวัง บ้านสวนฟินเองก็ได้ปลูกต้นไม้ไว้หลายๆ ต้นเด้อจ้ะ แต่ว่ารู้สึกว่าต้นของเขาก็สิบ่รอดหลายๆ ต้น บ้านสวนฟินก็ต้องลงทุนปลูกใหม่เด้อจ้ะ หลายๆ ต้นคือกัน ก็คือเอามาทดแทนต้นที่เขาเสียไปเด้อจ้ะ แล้วบางต้นก็บ่แม่นว่าเป็นเพราะสาเหตุจากฝนนะจ๊ะ ก็เป็นสาเหตุจากคนนี่แหละ พ่อบ้านเพิ่นตัดหญ้าแล้วไปโดนต้นไม้ เราก็ต้องหาต้นไม้มาเพื่อปลูกใหม่ แต่ว่าตอนนี้ที่เราคิดไว้ก็จะมีต้นหมากปางเด้อจ้ะ จะมีต้นหมากปาง แล้วก็จะมีต้นลูกดอยเชอรี่ ลูกดอยเชอรี่เดียว เชอรี่ดอย <laughs> เว้าไปเว้ามาก็สับสนนะจ๊ะ ต้นเชอรี่ดอยที่คุณตาเพิ่นขุดมาให้เราจากสวนข้างบนนะจ๊ะ เราก็จะไปปลูกทดแทนต้นลำไยที่โดนตัดไป แล้วก็จะมีต้นมะปรางที่ตาเพิ่นเพาะเป็นเม็ดไว้ เราก็จะไปปลูกแทนต้นเงาะที่เขาเสียไปเด้อจ้ะ ก็รู้สึกว่าที่มีหลายๆ ต้นที่บ่สามารถยืนต้นแล้วก็ให้ผลผลิตเราได้เด้อจ้ะ เราก็เลยต้องวางแผนใหม่ เพราะว่าช่วงนี้ถ้าฝนตกชุกขนาดนี้ ต้นไม้ของเราก็มีผลเสียหลายๆ เด้อจ้ะ บางต้นรู้สึกว่าที่เห็นก็คือใบแห้งเฉาไปเบิดเลยจ้ะ ก็ต้องเริ่มต้นใหม่เด้อจ้ะ เริ่มต้นใหม่ อันนี้ก็เป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงคือกันเด้อจ้ะ แต่ส่วนหลายก็คิดว่าถ้าเราปลูกช่วงหน้าฝนคิดว่าสิดีแม่นบ่จ้ะ แต่ว่าก็บ่ได้ดีอย่างที่เราคิดไว้เด้อจ้ะ ก็คือฝนเข้ามาเกินไปเด้อจ้ะ มาหลายเกินไปก็เฮ็ดให้ต้นไม้เราเสียหาย แต่ว่าสำหรับต้นไม้ที่เขาติดแล้วก็ยืนต้นอยู่แล้วก็สิงามเด้อจ้ะ งาม ก็สิมีสีเขียวๆ ให้เราเห็นเด้อจ้ะ ข้างหลังของบ้านสวนฟินนี่ก็จะเป็นดอกกระเจียวเด้อจ้ะ แต่ดอกกระเจียวก็สิยังบ่ทันได้เป็นดอกหลายปานใด เราเก็บมาก็ยังบ่ทันได้ถึง ถึงกำเลยจ้ะ ยังบ่ถึงกำ แล้วก็ถางหญ้าออกก็ถางหน่อยเดียว เพราะว่าลูกชายเมื่อวานก็บ่ได้ถางให้ ก็อาจสิเป็นเพราะว่าอากาศฝนก็ได้ แต่ว่าเขาก็ซ่อยงานหลายๆ เรื่อง เฮาก็บ่ได้อยากบังคับเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิเรียนปิดเทอมปีหน้า เดี๋ยวสิบอกว่าบ่กลับบ้านเพราะว่างานหลาย <laughs> อันนี้ก็เคยแบบว่า เคยเป็นเด็กมาก่อน เฮาก็เข้าใจเขาเนาะจ้ะ บางทียังอยู่กับยาย คุณยายก็จะชวนไปเฮ็ดงานอิหยังตลอดเลยเด้อจ้ะ เพราะว่ายายก็เป็นคนขยัน แล้วก็พยายามที่ให้เฮาไปไสก็ไปนำ จั่งไปรับจ้างถอนกล้า ดำนา หรือว่าเกี่ยวข้าว ก็สิไปนำกันตลอด สมัยแต่กี้บ้านสวนฟินก็ยังบ่ทันได้ขายของ ยังบ่ทันได้รู้จักว่าไปตลาดขายของจั่งซี้ แล้วก็ยังบ่ทันได้ไปเฮ็ดงานโรงงานเลยจ้ะ ตอนนั้นก็คือยายพาไปรับจ้างอยู่ไสก็คือไปเบิดทุกหม่องเลยจ้ะ ไปทุกหม่องเลย อันนี้เฮาก็มาคุยกันบรรยากาศหน้าฝน เพราะว่ามื้อนี้เฮาบ่ได้ไปถ่ายคลิปอยู่ไสเลยจ้ะ รู้สึกว่าจะบ่สะดวก ก็เลยมานั่งคุยกัน แล้วก็บรรยากาศฝนตกจั่งซี้เลยจ้ะ บรรยากาศก็ดีคือกัน อากาศเย็นดีอยู่จ้ะ มื้อนี้ก็อยู่ที่ 25 องศา แต่เบิ่งลักษณะท่าทางแล้วมื้อนี้ตกเบิดมื้อเด้อจ้ะ เพราะฉะนั้นผักที่เฮาเอาไปตลาดก็คิดว่าบ่ต้องเอาไปหลายดอก เอาไปแค่พอดีขาย อาจจะสั่งต้นหอมจักกิโลหนึ่งประมาณนี้เลยจ้ะ แล้วก็พริกของเฮาก็ต้องเลือกอีกเทื่อหนึ่งละ ช่วงหน้าฝนจั่งซี้พริกก็สิเสียหายหลาย เป็นพืชผักที่เสียหายหลายที่สุดที่บ้านสวนรับมาเด้อจ้ะ อย่างอื่นก็ยังบ่เท่าใด แต่ว่าพริกนี่ทุกเจ้าเลย ทุกเจ้า บ่แม่นมีเจ้าเดียว แต่เจ้าที่รับประจำนี่รู้สึกว่าจะเป็นหลายกว่าเจ้าอื่นเด้อจ้ะ เพิ่นก็บอกว่าเลือกแล้วแหละ แต่ว่าเฮามาเลือกอีก แล้วผลสุดท้ายเราก็คือ ก็เห็นใจกันแหละจ้ะ ผลสุดท้ายเฮาก็ต้องเห็นใจเจ้าของ เพราะว่าถ้ารับมาแล้วเฮาเสียหาย เฮาขาดทุน เฮาก็ต้องปฏิเสธเพิ่นเด้อจ้ะ เพราะว่าถ้าเฮาบ่ปฏิเสธเพิ่นหลาย แล้วก็มันเป็นการเสียเวลาที่เฮาต้องมานั่งเลือกหมากพริกนำเด้อจ้ะ แทนที่เฮาจะได้ไปเฮ็ดอย่างอื่น เฮาก็มานั่งเลือกหมากพริกเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงนี่ก็คือแทบจะบ่มีเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นเลยจ้ะ หรือว่าเฮาอยากจะงีบ อยากพักผ่อนน่ะ เฮาก็บ่ได้เฮ็ด เพราะว่าเฮาก็ต้องมาเฮ็ดงานตรงนี้แม่นบ่จ้ะ เพราะว่าเฮามีงานตรงนี้ก็เลยบอกปฏิเสธเพิ่นไปเด้อจ้ะ แต่จริงๆ ก็เห็นใจเพิ่น แต่ว่าเพิ่นก็ต้องเข้าใจเฮานำเด้อจ้ะ เพราะว่าถ้าเฮารับมาแล้วก็เนี่ย ต้องมานั่งเลือกพริกตลอดจั่งซี้ เฮาก็บ่ไหวคือกันเด้อจ้ะ ก็เลยปฏิเสธ มื้อนี้ก็จะหลังจากถ่ายคลิปแล้ว บ้านสวนฟินก็ต้องไปนั่งเลือกหมากพริกอีกคือเก่าเด้อจ้ะ ตอนนี้ลูกชายก็ยังบ่ทันตื่น อากาศก็ดี ตอนนี้อากาศก็ดีประมาณ 8 โมงกว่าๆ เด้อจ้ะ แต่บ้านสวนฟินก็มานั่งคุย ในบรรยากาศฝน เพราะว่าไปเฮ็ดหยังบ่ได้ สิไปถ่ายคลิปข้างนอกก็รู้สึกว่าจะบ่สะดวกเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็มานั่งคุยกันจั่งซี้ จากมื้อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ หลังจากที่บ้านสวนฟินก็จะมีจะถ่ายคลิปสวนต่างๆ มาให้ชม แล้วก็เก็บผัก มื้อนี้ก็นั่งคุยกันแบบสบายๆ เนาะจ้ะ บรรยากาศดีๆ จั่งซี้เด้อจ้ะ ทางใดฝนตกแน่ คอมเมนต์คุยกันได้เด้อจ้ะ แต่ว่าบ้านสวนฟินอยู่จังหวัดชัยภูมิ อยู่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ ตอนนี้ก็กำลังตกปรอยๆ เด้อจ้ะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็บ่มีฝน แต่ว่ามาตกช่วงเช้า ยามมื้อเช้าตอนนี้เด้อจ้ะ ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้ะ ก็คือคุยกันสภาพอากาศ <laughs> สภาพอากาศ บรรยากาศดีๆ ของมื้อนี้เด้อจ้ะ จั่งใดก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิป แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้บ้านสวนฟินแหน่ เพื่อที่เป็นการเป็นกำลังใจให้บ้านสวนฟินทำคลิปให้ชมต่อไปเด้อจ้ะ ผู้ใดมักฮั้วมักสวนก็เข้ามาชมคลิปของบ้านสวนฟินได้เด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า